สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมเนาะจ้ะมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะก็สามารถนำไปใส่ได้ทั้งน้อยเฉพาะกิจฮอดน้อย วี ไอ พี เลยเนาะจ้ะเนาะฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะแต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ะผลวันที่ยี่สิบสองแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะมาเบิ่งว่าแนวทางที่แอดให้เขาตัวใดแน่เนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจผลที่ออกแปดแปดเจ็ดกับศูนย์สี่แปดแปดเจ็ดนี่หลุดเนาะส่วนศูนย์สี่ ศูนย์สี่เข้าตารางวันเนาะจะเข้าศูนย์สี่ตารางวันน้อยพิเศษเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่หลุดเนาะจ้ะส่วนเก่าเนาะเก่าก็มาหลักลอยเนาะจ้ะเขาเด่นเก่าวิ่งรูดเนาะได้เป็นตัววิ่งเนาะจ้ะส่วนหนึ่งหก หนึ่งหกก็หลุดไปเนาะน้อยปกติศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปดหลุดเนาะจ้ะส่วนห้าสอง ห้าสองเข้าเด่นห้าวิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้นตรงๆห้าสองเนาะจ้ะ น้อย วี ไอ พี หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดหลุดเนาะส่วนหกเก้าเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะได้เก้าหกตัวกลับนะจ๊ะ สรุปนะจ๊ะฮานอยมัดรวมสี่น้อยวันที่ยี่สิบสองเข้าเด่นเก้าห้าวิ่งรูดมาตัวเจาะเก้าหกกับห้าสองได้สองคู่นะจ๊ะส่วนในตารางวันน้อยเฉพาะกิจเข่าศูนย์สี่เนาะรวมเป็นสามคู่นะจ๊ะพี่น้องจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวม ก็เข้าไปสามคู่นะจ๊ะส่วนในตารางวันสองกับมาหกกับมาเนาะจ๊ะเนาะ รุ่นต่อตามต่อของวันที่ยี่สิบสามกันเลยจ้า วันที่ยี่สิบสามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจะผิดพลาดประการใดแอดกราบขอโทษขออภัยเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่มารับชมแล้วก็บ่ท่านเป็นกำลังใจให้แอดมินก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ เมื่อนี้ตัวเด่นที่แอดให้กันเป็นศูนย์หนึ่งเนาะจ้าส่วนในตารางวันมีแปดมีห้ามีสามมีหกจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวจอก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองตัวเน้นไปกลับนำเนาะจ้ะเนาะมักคู่ใดชอบคู่ใดก็ นำไปเป็นแนวทางแล้วก็ต้องไปกลับนำเนาะ ส่วนหกกับเก้าตัวเดียวกันนะจ๊ะกลับหัวกลับหางได้เลยเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าเอาไปเปรียบเทียบวิเคราะห์เบิ่งเนาะเพื่อมีตัวถืออกถือใจ ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะตัวเน้นที่แอดมาก็จะมี ศูนย์ศูนย์เนาะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้านะจ๊ะ แนวทางที่ได้มากก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างผิดพลาดประการใดแอดกะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าจดได้แคปได้จ้า ก่อนที่จะออกไปกะแอดก็ขอกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้าร่ำรวยร่ำรวยเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ